ครับ สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ แปด นะครับสำหรับนะฮะหนังสือเรียนนะครับนันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ เรื่องที่ แปด นะครับ ปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพนะฮะขั้นพื้นฐานและทักษะในการสื่อสารนะครับอ่านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้ด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านนะฮะสำหรับนักเรียนและก็คนอื่นๆทั่วไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเลย อ่าโอเคครับ ข้อ หนึ่ง การช่วยฟื้นคืนชีพคือข้อใด การช่วยฟื้นคืนชีพคือข้อใดฮะกอไก่ ซี พี อาร์ ขอไข่ โอ ที พี ขอควาย พี โอ เอ งองู พี อาร์ ซี ครับ อ่าโอเคนะครับ ก็นะฮะหลักแต่ว่าหลักการช่วยฟื้นคืนชีพนะฮะขั้นพื้นฐานคือข้อนะฮะกอไก่นะครับ ซี พี อาร์ นะครับก็คือนะฮะเมื่อเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเนี่ยและภาวะหยุดหายใจขึ้นเนี่ยประชาชนผู้ให้การช่วยเหลือเนี่ยสามารถใช้หลักการจำขั้นตอนเนี่ยสี่สำคัญอยู่สี่หลักนะครับสี่หลักมีอะไรบ้างหนึ่งคือประเมินการตอบสนองสองฮะขอความช่วยเหลือนะฮะสามปฏิบัติตามขั้นตอนการช่วยเหลือขั้นพื้นฐานนะฮะตามระดับขั้น A B C หรือที่เรียกว่า ซี พี อาร์ นะครับ ต่อไปขั้นที่สี่ก็คือการช็อตไฟฟ้าหัวใจนะครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาไปข้อที่สองเลยครับ อ่าโอเคครับข้อที่สองนะข้อใดคือวัตถุประสงค์ของการช่วยฟื้นคืนชีพวัตถุประสงค์นะครับกอไก่เพื่อนำออกซิเจนไปสู่สมอง ขอไข่เพิ่มออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายขอควายเพิ่มเลือดเข้าสู่สมองงองูป้องกันสมองตายข้อใดคือวัตถุประสงค์นะครับ อ่าโอเคนะครับข้อนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรอคำตอบอยู่นะฮะ วัตถุประสงค์ของการช่วยฟื้นคืนชีพคือฮะ การไหลเวียนโลหิตของโลหิตนะฮะซึ่งยังคงไว้ซึ่งขณะหัวใจหยุดเต้นเพื่อนำออกซิเจนไปสู่สมองครับเพื่อนำออกซิเจนไปสู่สมองครับเพื่อนำออกซิเจนไปสู่สมองคือข้อกอไก่นะครับอ่ะไปดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่สามนะครับการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจต้องใช้วิธีใดการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจต้องใช้วิธีใดกอไก่ฟื้นปอดและหัวใจขอไข่ฟื้นปอดและตับขอควายฟื้นหัวใจและตับงองูฟื้นปอดและไต อ่าข้อนี้นะครับการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจต้องใช้วิธีใดนะครับอ่า ข้อนี้ตอบเลยนะครับ การช่วยผู้ หายใจต้องตอบอะไรอ่าข้อนี้ก็ถือว่าลึกอยู่นะฮะแต่ว่าจะอยู่ในหนังสือเรียนของเราในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับข้อนี้ตอบนะฮะกอไก่นะครับการฟื้นปอดและหัวใจอ่ะเรามาฟังกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าการช่วยเหลือเนี่ยฮะผู้ป่วยที่หยุดหายใจนะครับ อย่างถูกวิธีนะภายในเวลา สี่ถึงห้า นาทีนะฮะหลังจากหัวใจหยุดเต้นสมองนะจะหยุดทำงานนะครับถ้าขาดออกซิเจนห้านาทีหัวใจหยุดเต้นนะถ้าขาดออกซิเจนเกิน ถ้าขาดออกซิเจนนานแปดนาทีดังนั้นการช่วยฟื้นคืนชีพนะฮะควรทำให้เร็วที่สุดนะครับอ่าการช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้นนะมักใช้สองวิธีร่วมกันนะฮะและและและเรียกรวมกันว่าการฟื้นปอดและหัวใจนะครับอ่าก็คือการฟื้นปอดและการฟื้นหัวใจนะครับ เป็นข้อกอไก่นะครับต่อไปเป็นข้อที่สี่ครับ
看不穿是你失落的魂魄，猜不透是你痛苦的
โอเคครับข้อที่สี่นะครับ ผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นต้องช่วยอย่างถูกวิธีภายในเวลาเท่าไหร่นะฮะหลังหัวใจหยุดเต้นก็ไก่ สองถึงสาม นาทีขอไข่นะครับ สามถึงสี่ นาทีขอควาย สี่ถึงห้า นาทีงองู หกถึงเจ็ด นาทีครับ
轮廓在黑夜之中淹没。
วันนี้ดนตรีจีนเลยนะครับ
看桃花开出怎样的结
ก็ เคยคิด เคยหวังไว้สักวันหนึ่งนะฮะ
果？
จะมีโอกาสได้ไป
看着你
ไปเที่ยวประเทศจีนนะครับ
抱着我，目光似月色寂寞，
อ่า เพราะชอบดูหนังจีนมากเลยครับ
让你在别人怀里快乐。
อ่ะโอเคนะครับผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นต้องช่วยอย่างถูกวิธีภายในเวลาเท่าไหร่นะครับอืมเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วเบื้องต้นนะครับเท่าไหร่ฮะอ่า เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ อ่าข้อคอควายครับ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ
你是我一生唱不完的
อ่ะมาดูข้อที่ห้านะครับ A B C คือขั้นตอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานรวมเรียกว่าอะไรนะครับก็ไก่นะครับ anyway นะครับ anyway ขอไข่นะครับ breathing นะครับขอควายนะครับ circulation นะครับงองู ซี พี อาร์ อ่าโอเคนะครับ ข้อนี้ทุกคนคงจะตอบเหมือนกันนะฮะไม่ยากตอบงองูนะครับ ซี พี อาร์ นะครับส่วน anyway นะฮะ นะฮะเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นขั้นแรกนะครับเป็นขั้นแรกก็คือการช่วยให้ทางหายใจโล่งการช่วยให้นะครับทางหายใจโล่งนะครับข้อกอไก่นะฮะหายใจโล่ง ส่วนข้อขอไข่นะฮะ breathing นะฮะ breathing อ่าออกเสียงสำเนียงถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเท่าไหร่อ่ะโอเคก็คือการช่วยให้หายใจนะครับส่วน ตัวที่สามเนี่ยอ่า circulation นะครับก็คืออะไรฮะ การทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกคือข้ององูนะครับอ่ะไปดูข้อที่หกครับ
等你的执着，你是我一生唱不完
อ่า ข้อที่หกครับข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการช่วยฟื้น
心跳
ช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะครับอ่า
着你。
เพราะว่าเมื่อตะกี้เราก็พูดไปแล้วนะครับก็ไก่การทำให้หายใจโล่งข้อไข่การทำให้เลือดไหลเวียนข้อควายการเพิ่มปริมาณเลือดงองูการนวดหัวใจนะครับอ่าข้อนี้นะครับข้อที่ไม่ใช่คือข้อไหนครับ โอเคนะครับข้อนี้เฉลยเลยนะครับอันที่ใช่ก็คือนี่ครับการทำให้หัวใจโล่งทำให้เลือดไหลเวียนการเพิ่มปริมาณเลือดที่ไม่ใช่คือการนวดหัวใจครับตอบข้ององูนะครับ
梦随风万里，几度红尘来去，人面桃花长相依。
ข้อที่เจ็ดนะครับการทำ ซี พี อาร์ ทำในขั้นตอนใดนะครับโอ้การทำใน ซี พี อาร์ คือทำในขั้นตอนใดนะครับอ่า กอไก่นะครับขั้นตอนที่หนึ่งขอไข่ขั้นตอนที่สองคอควายขั้นตอนที่สามงองูขั้นตอนที่สี่อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ว่านะครับก็คือการทำ ซี พี อาร์ เนี่ยเรียกเรียกรวมๆกันก็คือ เอ บี ซี นะครับ ก็คือนะครับ A ก็คือ anyway นะครับคือการทำให้หายใจโล่งนะครับขอไข่ breathing นะครับคือ breathing การช่วยให้หายใจนะครับส่วนตัว C เอ C A B C นะ C ก็คือ circulation นะครับการทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับส่วนการทำ ซี พี อาร์ ทำในขั้นตอนใดนะอ่ะตัวแรกก็คือขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะเป็น นะครับ ตัวแรกก็คือตัว A ครับขั้นที่หนึ่งคือ A ขั้นที่สองเป็น B ขั้นที่สามนี่เป็น C อันนี้ไม่ใช่ตัดทิ้งให้เลยนะครับขั้นไหนฮะการทำ ซี พี อาร์ อ่าการทำ ซี พี อาร์ เฉลยเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนที่สามครับข้อคอควายนะครับ ต่อไปข้อที่แปดนะครับ โอเคนะครับข้อใดเป็นเทคนิคในการกดหน้าอกอย่างถูกต้องกดหน้าอกอย่างถูกต้องเทคนิคนะฮะ อ่า ก็ไก่กรณีเด็กกดหน้าอกให้ยุบลงอย่างน้อยห้าเซนติเมตรนะครับขอไข่กรณีทารกกดหน้าอกให้ยุบลงอย่างน้อยสองเซนติเมตรขอควายกรณีผู้ใหญ่กดหน้าอกนะให้ยุบลงอย่างน้อยเจ็ดเซนติเมตรงองูกรณีเด็กนะฮะใช้นิ้ว นิ้วมือสองนิ้วนะกดที่กึ่งกลางหน้าอกนะครับ
桥笔墨淡，明月笑
เรามีเพลงเพราะๆอีกหนึ่งเพลงด้วยนะครับ มีเป็นเพลงนี้นะเดี๋ยวจะเปิดในช่วงในข้อที่สิบก็แล้วกัน อ่ะข้อนี้นะครับตอบอะไรครับอ่าข้อนี้นะครับ ทุกคนน่าจะตอบเหมือนกันนะครับอ่าอย่างถูกต้องคือข้อไหนฮะ ข้อ กอไก่นะครับก็คือกรณีเด็กให้กดหน้าอกอย่างน้อยให้ยุบลงอย่างน้อยห้าเซนติเมตรนะฮะอย่างน้อยหนึ่งในหนึ่ง ในสามนะครับขนาดของทารกนะครับหรือสองนิ้วหรือประมาณห้าเซนติเมตรนะครับส่วนอ่ะส่วนมาดูข้อขอไข่กันบ้างนะครับขออนุญาต นิดนึงนะ นิดนึงส่วนข้อขอไข่เนี่ย กรณีทารกเนี่ยกดหน้าอกให้ยุบลงอย่างน้อยสองเซนติเมตรนี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพราะอะไรฮะในทารกนะครับทารกเนี่ย ก็คือเท่าไหร่ครับในทารก อืมในทารกเนี่ยอย่างน้อยสี่เซนติเมตรนะครับ สี่เซนติเมตรนะครับอืม ส่วนกรณีผู้ใหญ่นะครับอย่างน้อยเท่าไหร่ครับกรณีผู้ใหญ่เนี่ยกรณีผู้ใหญ่เนี่ยอย่างน้อยห้าเซนติเมตรนะครับอ่าสองนิ้วหรือห้าเซนติเมตรนะแต่ไม่ควรเกิน สองจุดสี่ นิ้วหรือราวๆหกเซนติเมตรนะครับโอ้โหเจ็ดเซนติเมตรนี่ลึกไปนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นข้อแปดตอบข้อกอไก่นะครับ ไปดูข้อที่เก้านะครับ การนวดหัวใจแล้วเป่าปากสลับกันโดยมีสัดส่วนคือกอไก่นวดหัวใจสิบห้าครั้งเป่าปากสองครั้งขอไข่นวดหัวใจยี่สิบครั้งแล้วเป่าปากสองครั้งคอควายนวดหัวใจสิบห้าครั้งแล้วเป่าปากหนึ่งครั้งงองูนวดหัวใจยี่สิบครั้งแล้วเป่าปากหนึ่งครั้งครับ
ที่อยู่เคียงข้างอ้ายดูแลยามป่วยไข้ เขาบอกเคยทิ้งกัน แล้วได้เจ้ากลับไปเอาคนนั้น มันเจ็บแท้เด้
อ่าโอเคนะครับข้อนี้เฉลยเลยนะครับการนวดหัวใจแล้วเป่าปากสลับกันนะฮะก็คือข้อนวดหัวใจสิบห้าครั้งแล้วเป่าปากสองครั้งครับคือข้อกอไก่ครับ อ่า ต่อไปเป็นข้อที่โอ้โหเจ็ดสิบห้านาทีเลยเหรอเนี่ยข้อที่สิบนะครับมัวแต่เปิดเพลงอยู่ <laughs> มัวแต่เลือกเพลงอยู่นั่นแหละฮะ ข้อที่สิบนะครับ การช่วยเหลือผู้ป่วยจมน้ำและหายใจเฮือกสุดท้ายนะฮะเอาน้ำเข้าไปเต็มปอดจนเสียชีวิตนะก็คือการที่เขาหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วเอาน้ำเข้าไปเต็มปอดและเสียชีวิตนะฮะก็คือก็ไก่นะฮะน้ำจืดสองในสามนาทีนะครับขอไข่นะน้ำจืดสอง ถึงสี่นาทีขอควายน้ำจืดห้าถึงหกนาทีงองูน้ำจืดเจ็ดถึงแปดนาทีครับ
ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ลอยไปหาเธอนะคนที่อยู่
แสนไกลทำไมหน้าฝนมันช่างเนินน้องหัวใจ ห่มผ้าสักสิบผืนก็ยังไม่อุ่นน้องหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอ
ฉันฝันล้ำ
โอ้ รู้สึกว่าข้อสุดท้ายนี่ทุกคนกดดันนะฮะอ่ะเฉลยเลยนะครับ ในเฮือกสุดท้ายที่เราหายใจเข้าอ่าหายใจแล้วเอาน้ำเข้าไปก็คือตอบน้ำจืดสามถึงสี่นาทีนะครับตอบข้อขอไข่นะครับส่วนถ้าเป็นน้ำทะเลเนี่ยในเฮือกสุดท้ายจะหายเข้าไป หายใจเข้าไปนะครับในน้ำนะครับ ก็คือ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับอ่าข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ
มาว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจ ถ้าถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย
ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ แปด อี พี สุดท้ายนะครับในสำหรับหนังสือเรียนปวสนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่รับชมรับฟังนะครับหวังว่า วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ